สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aunchalee Diary อีกแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้คือวันที่ 1 มกราคม 2564 แล้วนะคะทุกคน เย้ ตอนนี้นะคะก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะ เราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลย อย่างที่บอกว่าเราอ่ะก็คืออยู่ในเขตพื้นที่ที่มันแบบเสี่ยงโควิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้นุ่มรู้สึกว่าเราอยากจะออกแบบไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะไปเที่ยวไปถ่ายรูปบ้างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ออกแบบไปไกลนอกจากเขตจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ก็คือตรงแถวแถวบ้านนุ่มเนี่ยมันจะมีสวนสาธารณะอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้สวนสาธารณะมันก็ปิด แต่ทีเนี้ยมันจะมีเป็นส่วนของข้างหน้าค่ะ เขาจะปลูกดอกทานตะวัน เราสามารถไปถ่ายรูปตรงนั้นได้นะคะ ยังไง เดี๋ยววันนี้นุ่มจะพาทุกคนนะคะ ไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรูปแรกของปีนี้นะคะ ที่เราถ่ายแล้วก็เดี๋ยวนุ่มจะพาไปดูด้วยนะคะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน มันจะกว้างขนาดไหนนะคะ ตรงพื้นที่ที่เขาปลูกนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย ที่สวนสาธารณะนั้นเนี่ยเขามีมาตรการยังไงบ้าง แล้วก็เราสามารถเข้าไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ ของพื้นที่สวนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยค่ะทุกคน ตามไปเลยนะคะ ก่อนที่เราออกจากห้องนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากากนะ ก่อนออกจากห้อง เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบสถานการณ์โควิดอยู่เนาะ ไปค่ะ แรงครับ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ นี่ สวยมากทุกคน แล้วก็คนก็เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ใกล้บ้าน คนเขาก็เลยแบบมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ ดูทุกคนบรรยากาศ สวยมาก นี่ทุกคน เยอะมากนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นที่จอดรถ คนเขาจอดรถไว้ตรงนู้นแล้วก็เดินมาถ่ายรูป เยอะมาก ดูดิ สวยๆ ก็คือแบบมันอยู่ใกล้บ้านนะเนาะ ดูค่ะทุกคนบรรยากาศสดชื่นมากๆ นะคะ อันนี้เป็นด้านในแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เข้านะทุกคน ดู สวยอ่ะ อุ้ยดูดูดูทุกคน อันนี้ดอกเล็กอะสวยมากเลย เดี๋ยวให้ นี่ ดอกเล็กๆคือสวยมาก น่ารักมากทุกคนดู พร้อมรับแสงตะวันเลยจ้ะ โอ้ยนี่ไง ดอกเล็กๆ สวยมาก น่ารักมากนะคะ ดูทุกคน เสร็จแล้ว
เขาทางนี้เขา ดอกงาม
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านได้สักพักแล้วนะคะทุกคนคือ เมื่อกี้คือแบบ จะบอกว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วก็ อากาศเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีลมนะคะ วันนี้อากาศคืออากาศเย็น แต่ว่าแดดก็คือค่อนข้างร้อนนิดนึงเนาะแล้วก็แต่ว่าก็มีลมพัดตลอดเวลานะคะ ก็ถ่ายรูปค่อนข้าง ที่จะแบบสวยนะคะ แล้วก็ทุกๆหลายๆคนเนาะเขาก็เลือกที่จะแบบไปถ่ายรูปใกล้ๆนะคะ แทนที่จะแบบไปเที่ยวไกลๆเขาก็เลือก เที่ยวใกล้บ้านกันเนาะด้วยสถานการณ์โควิดอะไรด้วยต่างๆนานานะคะ ก็ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ยังพอมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆมาบ้างนะคะ ก็ ใครอยู่ใกล้แถวนี้นะคะ ก็สามารถแบบไปเที่ยวได้เนาะทุกคนก็เราจะได้ไม่ต้องไปเดินทางออกนอกเขตพื้นที่ของเราเนาะก็ไม่ได้ออกไปต่างนอกเขตจังหวัดนะคะ มันก็จะลดความเสี่ยงการแพร่ระบาด แต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ป้องกัน ยังไงคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยนะคะ ก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย